ขอพูดกงๆแบบนี้แหละ ไม่ต้องอ้อมค้อมดอกพูดมันกงๆนี่กันนี่แหละ <coughs> เว้นแต่เขาจะไม่ให้นั่นแหละ แต่แต่เขาน่ะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่ให้ เขาก็คงทำตามสเต็ปของเขาเนาะ เห็นน่ะ แล้วก็อยู่นู่น มหาสารคามเดิ่งไปอยู่เอบุรีรัมย์เดิ่งอุบลเดิ่ง เอ๋ถ้าเองอยากสวยนะถ้าเองอยากสวยหนาขาวเองก็กดเอฟเฟกต์ลงไป พอกดเสร็จเลยเองก็พูดได้เลยค่ะนี่ ที่นี่หรือว่าจะเชิญเพื่อนเองก็กด <laughs> พอเขาเตือนแล้วน่ะ ก็ต้อง เชื่อฟังเขาเดถ้าเองไปฝืนเขาน่ะเขาก็จิบล็อกเองเลยเด้ ล่างเอาเองในตัวน่ะแบบนั้นน่ะดี สวัสดีค่ะใครเข้ามาอีกคนหนึ่งเนาะ ถ้าเองขาดก็คือว่าเหมือน เหมือนกับเองแบบเหมือนเองท้อแล้วเหมือนเองจิไปแล้วประมาณนี้น่ะ พี่พี่โสภา หรือยังไงก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่จิตใจของคนเนาะ บางทีอาจจะแบบว่ามี มีคุณแล้วแบบนี้น่ะ แล้วแล้วสมมติว่ามันขึ้นมาแล้วเองค่อยไปเองค่อยไปแชร์อีกทีนึงบางคนเขาจะแชร์รัวๆเนาะ ยังไงล่ะ โอ้ มาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเด้อจ้าเข้ามา สวัสดีอาเมลดาเด้อลืมสวัสดีอาเมล <laughs> จะสร้างคอนเทนต์ดีแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราสร้างคอนเทนต์ คนดูเยอะๆซิตลกหน่อยๆเนาะฉันก็เป็นบางที่เนาะ มันก็เป็นบางบางอันที่เองได้ยอดคะแนนนะถ้าเขา เป็นสแปมหมายถึงว่าทำเร็วเกินไปเขาก็จะแบบว่าอันนั้นเลยเขาก็ เอ ไอ เขาไม่ใช่คนนะ มันถึงจะได้เงินเขาเขาก็ไม่ได้ให้เรามาง่ายๆหรอกพี่น้อง สวัสดีจ้าแมว พี่ยังนั่งมดเร็วมือก็สั่นละงอกละแงกมด สวัสดีจ้าน้องดาตี น้องดาตีเข้ามาข้างหน้าเองก็จะได้เพื่อนเยอะได้เพื่อนเร็วเนาะ ตามสเต็ปของเขาน่ะ ตามสเต็ปของเขาเลย แต่ว่าลุกขึ้นมาโกกากตาก็สลึมสลือเนาะก็มานั่งไลฟ์สด <laughs> หลายวันคันเลยแหละก็มานั่งบ่ถึงนี่ บ่ถึงสองนี่ ของพี่ยังไม่ถึงสองหมื่นเลยเว้ย ไปกดอันเก็บไว้ตลอดไปอีกทีหนึ่งจ้ะ ก็เลยบอกเอาไว้จะสักเพียไลฟ์สดแล้วก็จะได้ดูเอาไว้จ้ะพี่น้อง จ้ะมันจะได้ไม่เสียเวลาจ้ะ ปลื้มใจจ้ะปลื้มใจมากๆเลย กราบนมัสการค่ะพระพระอาจารย์ สวัสดีค่ะ สองคนไม่ใช่คนหนึ่งดอกสองคน สารเนาะดูเลยก็อดสงสารอุสารตัวตะของดานะ ก็ดูก็เห็นแบบว่า กินน้ำด่วนค่ะคอแห้ง เองก็ต้องได้เอาเขาออกบางทีได้ตั้งค่าใหม่เรื่องอายเรื่องโอ้ย เป็นอยู่แต่แบบนี้น่ะ โทรเห็นน่ะ แล้วก็อยู่นู่น มหาสารคามเดิ่งไปอยู่เอบุรีรัมย์เดิ่งอุบลเดิ่ง เขาพิษ เวลาคนไหนคนอื่นที่เขาถ่ายคลิปมาที่เองเห็นในคลิปในอะไรน่ะ อันนั้นเขาพิษนะไม่ใช่ว่าเขามีพิษแต่แล้วแบบนี้น่ะ แล้วแล้วสมมติว่ามันขึ้นมาแล้วเองค่อยไปเองค่อยไปแชร์อีกทีนึงบางคนเขาจะแชร์รัวๆเนาะนะ ของฉันน่ะข้อมูลมันเต็มนะจ๊ะ ข้อมูลเต็มที่นี่ฉันก็เลยมันเครื่องมันร้อนเนาะ ปวดสมองอีก ยังไม่ออกนะพูดไปก่อนขอตัวอาบน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนอ๋อเดี๋ยวรู้สึกว่าสมัครหลายมากเลยในประเทศไทยนี่สมัครเดียวเยอะเลยจ้ะ ที่นี่เองก็ต้องเขามีกฎใหม่ขึ้นมาดาหลายอย่างอยู่สี่คน <laughs> เห็นเห็นแต่หนามนมนหนามนติ้วเลยสองคนเนาะ หน่อยไปแล้วกระซุกก็ไปแล้วพี่โซภาก็คงจะไปแล้ว เดี๋ยวจะไปเยี่ยมถ้าถ้านี่นะมันจะได้นาทีหลายอยู่ แต่ว่า ย้อนที่ว่านาทีไม่พอจักทีเนาะดูตามกฎที่ว่า ใต้กดไลค์กดอะไรอยู่ใต้นี่นะ ใต้ไลฟ์สดนี่แหละมันจะอยู่ในนี่แหละจะเห็นเมื่อทุกคนคนไหนมาก็หวังที่ได้แหละเนาะ พูดถึงว่านะถ้ามันมีเงินเข้าบัญชี ถ้าคลิปปังๆถ้าเป็นไอ้นั่นเป็นคอมพิวเตอร์นะจ๊ะ คอมพิวเตอร์มันต้องมีเหตุมีผลเนาะมันมันเป็นแบบ ก็คงจะได้อยู่หรอกถ้าถ้าไม่ล้มเลิกความตั้งใจเนาะ ถ้าเรา ไม่ยอมแพ้เห็นน่ะ แล้วก็อยู่นู่น มหาสารคามเดิ่งไปอยู่เอบุรีรัมย์เดิ่งอุบลเดิ่ง ก็อันนี้ก็ทำ ทำสองชั้นไว้เด้ ทำป้องกันสองชั้นไว้มันขาดขาดให้หายนะจ๊ะ ของฉันนี่เป็นเพราะเครื่องร้อนแต่ว่าของพี่ลำไยมันจะเป็นย้อนไอ้ฉันก็ยังหาสาเหตุต้องการสเปคเนาะต้องการสเปค เคยเป็น คิว ซี อยู่อิเล็กทรอนิกส์นะสมองคอมพิวเตอร์เนาะ ฟังจ้ะ เรื่องของเรื่องเนาะ <laughs> อยากเล่าให้พี่น้องฟัง อันไหนที่ผิดกฎเองก็อย่าไปใส่ไม้แหลกๆเองน่ะ ก็กดเข้าไป เองก็ไปดูบนสถานะบัญชีของเองนะ เองกดเข้าไปมันก็การผิดกฎก็พอ ถ้าเองลบออกหมดเลยโอ้ยของเองเสียหมด ลบแต่อันที่มันผิดกฎอันที่ เวลาลงรูปลงวิดีโอเสร็จแล้วจะรีบลบทันชักพาให้เจอเพื่อนดีๆนะ บาปบุญนี่มีจริงดอกเด้ ตั้งแต่ยังไม่เข้าศีลนี่จะมืดหมองเลยเชียงใหม่คืออะไร ลำลำปางคือลำปางคือเชียงใหม่ก็ยังได้เห็นเนาะยังได้ มันถึงจะได้เงินเขาเขาก็ไม่ได้ให้เรามาง่ายๆหรอกพี่น้อง สวัสดีจ้าแมว พี่ยังน่าดีค่ะ อุตส่าห์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ไลฟ์สดเก็บไอ้นั่นเก็บนาทีไม่ใช่เก็บคะแนนสองคนสามคนตอนนี้ ตอนนี้ ซุก คุยพิมพ์มาคุยกันเด้ง อ๋ออาแมวยังอยู่ แต่พี่สวยอ๋อพี่สวยขอบคุณหลายๆค่ะ <coughs> มีข้อความขึ้นมาบอกให้ล้างเลยเนาะเวลาขยะมีน่ะ โทรศัพท์ โทรศัพท์ทุกวันนี่แหละมันจะมีแต่ของพูดนานนะ <laughs> พูดพูดพูดไปพูดมาบางทีก็ เองก็ต้องได้เอาเขาออกบางทีได้ตั้งค่าใหม่เรื่องอายเรื่องโอ้ย เป็นอยู่แต่แบบนี้น่ะ โทรฉันก็ไม่ค่อยเห็นพี่ไลฟ์สดเดี๋ยวถ้าไลฟ์น่ะฉันจะจะเข้าไปดูอยู่ บอกดาบอกมาทาง Messenger ดา ยังไม่นอนนี่นาง <laughs> ท้องซุกยังไม่นอนนี่ ไปนอนได้จ้าไม่เป็นแอม จ้ะ เองต้องทำอะไรที่ให้มันสมดุลเองก็เวลาเองกดรับเพื่อนอะไรนี่เองก็ กดรับ พี่แก่นจันอยู่ จ้าสวัสดีค่ะ น้องอนิรุธเขามาเป็นกำลังใจให้ทุกวัน <laughs> ใช่เองเป็นเพื่อนกันนั่นแหละปีเดียวกันเนาะคงจะรุ่นรุ่นเดียวกันนั่นแหละ เพื่อนเขามาให้กำลังใจมาคอยอยู่เป็นเพื่อนอย่างนี้เองก็พูด พูดกับเพื่อนจ้ะมันก็พอมีเพื่อนพูดอยู่ อยากเป็น คนกรุงเทพเขามั่ง <laughs> อย่างลัดไว้นะมันโอ้ย Android เนาะ Android มันนานแล้วเนาะมันเป็นของซัมซุงเนาะ แต่ว่ามันก็ยังดีอยู่เด้มันก็พอใช้ได้อยู่ขอบคุณจ้า <laughs> น้องไอ ขอบคุณเดี๋ยวพี่จะไปเยี่ยมเขามาคุยมาอะไร เขามาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆจ้า ฟังภาษาโคออก โอ้ยโคราชออกไหมน้อเอ็งก็สวัสดีพี่น้อง วันนี้จะมาไลฟ์สดเออเอ็งก็เขียนไปแบบนี้เนาะพอเอ็งเขียนจบแล้ว เอ็งก็ไปเขียน เอ็งไปน่ารักเลยนั่นอยู่ก็อกนั่น มาอีกสองคนไม่ใช่คนหนึ่ง <laughs> กำลังรับชม ก็เลยอยากบอกถ้าน้องๆคนไหนทำก็ให้ทำให้ถูกวิธีจะได้ไม่เสียเวลาจ้า พี่ก็เลยอยากบอกนาง ตอนตอนเวลาเขาไลฟ์สดเนาะบนไกลๆไกลๆนะเองไปเห็นเขานะ